ตื่นเต้นอ่ะ
เสียวจริงๆเมื่อกี้เห็นการทดสอบนะฮะ
เสียวอ่ะ แต่อยากเล่นครับชอบ
คือระยะทางนี่ผมนึกว่ามันจะใกล้กว่านี้นะฮะแต่มันไกลจริงๆครับเมื่อกี้ผมดูการสาธิตของพี่ๆเขานะฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับเราเตรียมใจมาดีเราสภาพจิตใจแข็งแกร่งอยู่แล้ว
ไอ้ยาเดี๋ยวไบร์ทเปิดก่อนเลยครับไปดูครับ
<laughs> เดี๋ยว
เย้ บ๊ายบายเจอกันครับ
ไมโซ่พูดเงี้ย
Well, I'm so above you, and it's plain to see. But I came to love you anyway. So you pull my heart out, and I don't mind bleeding. Any old time you keep me waiting, waiting, waiting. Oh, I got a love that keeps me waiting. Oh, I got a love that keeps me waiting. I'm a lonely boy. I'm a lonely boy. Oh, I got a love that keeps me waiting. Well, your mama kept you, but your daddy left you. And I should have done you just the same. But I came to love you.
ความรู้สึกตอนที่ผมได้เล่นกิจกรรมทั้งหมดในไร่กุสุมานะฮะไอ้พวก adventure อะไรอย่างนี้ ตอนแรกมันก็ไม่เสียวเลยนะฮะแต่ว่าพอไปเล่นไอ้ adventure เจ็ดฐานนะครับ ทั้งเจ็ดฐานโซ่มันแกล้งหมดเลย <laughs> คือมันนำผมก่อนแล้วก็ผมก็ตามหลังมันไปมันก็เขย่าเชือกอยู่นั่นแหละแล้วผมบอก โซ่พอแล้วพอแล้วไม่ยอมพอสักทีโอ้โหเหมือนลิงเลยครับ <laughs> เล่น เล่นผมอ่วมเลย
ได้แกล้งไบร์ทนะครับแบบโหมันมากครับได้แกล้งคนนี่เป็นเป็นอะไรที่แบบ ชีวิตประจำวันผมต้องมีครับ
อ่าวันนี้ผมก็ได้เล่นกิจกรรมไปเจ็ดฐานครับโอ้โหผมชอบมากครับ สนุกตื่นเต้น แล้วก็ไม่เหนื่อยครับ <coughs> ถือว่าคลายเครียดไปในตัวครับ แต่ไบร์ทนี่ผมไม่รู้ เมื่อกี้อายไปเลยอะดูถึงกับสำลักอะ
เดี๋ยว
อาย <coughs> เหนื่อยมากหรอครับไบร์ท
ไม่เหนื่อยชิวๆ
ชิวๆดูครับ
สบายๆเจ็ดฐานนี่ถ้า ผมอยากเล่นสักยี่สิบฐานนะถ้าถ้าเวลามันพอนะ
ดูดูชิวๆหน้าหน้าขอบขนาดไหนครับ ไอ้เหี้ย แล้วรู้สึกยังไงครับบายวันนี้ครับ
ตื่นเต้นครับแล้วก็มันจริงๆฮะ โอ้โหเล่นมาเจ็ดฐานได้รับเจ็ดรสชาติเลยครับ
ไอ้ยาได้ข่าวด่านสองไม่ผ่านครับ
ด่านสอง ไอ้ที่ผมไม่ผ่านคุณน่ะตัดกำลังผมตั้งแต่ด่านแรกเลยโอ้โห เล่นเขย่าผมซะมือเปื่อยเลยครับ แล้วเขย่าจนจนเจ็ดฐานครบเลยฮะโอ้โหเหนื่อยจริง
เหนื่อยจริงนะดูเมื่อกี้บอกไม่เหนื่อยอันนี้บอกเหนื่อยผมงงกับคุณจริงๆ
ๆอ๋อ ลืมลืมลืม โอเคครับชมวิวก่อน
ชมวิวเหรออ่ะชมก็ชม
เออ มาน้ำตกทั้งทีไม่ชมวิวได้ไงแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกันครับ
ขอชมวิวสัก
เดี๋ยวขอ
ยี่สิบนาที
ชมบรรยากาศสวยๆ
แล้วเราจะไปกินข้าวกันต่อครับ บ๊ายบาย
You set yourself above that all-forgiving God you claim that you believe in.
Are you ready? Three, two, one, let's go. เธอนั้นน่ารักน่า love Oh baby เบิร์นใจของฉันดังไฟ ให้ตายเถอะ
ให้ตายเหอะ มากินข้าวไม่ได้มาร้องเพลง
เฮ้ย อย่าเพิ่ง say no ดิ
อ่าโอเคเลยอย่างนี้
ไอ้ยาช่วยกันช่วยกัน
<laughs> ช่วยกันช่วยกันน้อง เอามามา
มามา
โอเค
นี่ครับ
แนะนำเมนูให้
เมนูที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับ
ท่านผู้ชมฟังหน่อยเร็ว
อย่างแรก
นี่
ชูชีปลาเนื้ออ่อนครับเนื้อจะอ่อนแค่ไหนต้องลองชิม
ดูครับ มันจะอ่อนนุ่มหรือไม่นะฮะต้องลอง อือ อย่างนี้เขาไม่เรียกเนื้ออ่อนแล้วเขาเรียกเนื้อนุ่ม
อืม อร่อยมาก นี่ครับ
เนี่ย
เมนูที่สองส้มตำไทยนะครับ
ใช่ครับ นี่ตำในไทยนะฮะไม่ได้ตำจากประเทศอื่นเลย
เมนูต่อไป น้ำพริกลงเรือไป
อะไร น้ำพริกลงเรือฮะ
ไป
ไปไหนครับ
ลงเรือ
อ๋อ
น้ำพริกลงเรือไง
เนี่ยงงเลยครับ อ๋อโซ่ชิมเลย อืม
โอ้โห กรอบมากครับ
โซ่ดูจะช่ำชองเป็นพิเศษนะฮะ เป็นไงรสชาติเป็นยังไง
นี่กับมะเขือสุดยอดครับ
ถือว่ากลมกล่อมเลยใช่ไหม
ลองไปลอง
เอาโซ่บริการหน่อยดินี่เหรอ ไหนดิ อร่อยมากๆครับ
อ่าเมนูต่อไปเลยดีกว่า ไก่ทอด
ตะไคร้
นี่ครับ
อืม
อืม
ใหญ่ไป
สุดยอดสุดท้าย
ต้มยำปลาคัง
ใช่ปลาคังที่นี่เขาบอกว่าหวานมากครับเนื้อ
ต้องชิมน้ำซำซุปก่อนครับ
กินเข้าไปแล้วเนื้อแบบ เนื้อละลายลิ้นนะพี่ผมพูดง่ายๆอ่ะ
โอ้โห
นะผมลองขอลองชิมบ้าง
แนะนำเลยคุณโซ่ลองเลยครับ อร่อยมากๆอืม
แซ่บปะ
โอ้โหแซ่บมากครับต้มแซ่บมาก
โอ้ยแซ่บมาก
ที่สอง อร่อยจริงๆครับ
ผมผมขอตัวไปกินก่อนผมไม่ไหวแล้วครับหิวมากครับมีอีกอย่างหนึ่งผลงานผมตอนนี้ ซิงเกิลแรกของผม เธอน่า love น่ารัก เพราะมากครับ อยากเดินควงแขนโอบไหล่ ให้หัวใจของเราใกล้ชิดกัน ตะโกนให้ดังๆตะโกนให้คนรู้ว่าชอบเธอ เนี่ยฟินไหมล่ะ
ของผมนี่ว่า ชื่อเพลงว่าอย่าเพิ่ง say no ครับใครฟังนี่โอ้โห ไม่ say no แน่นอนมีแต่ say yes เพราะว่าเพลงผมเนี่ยเด็ดจริงๆอยากให้ทุกคนลองไปฟังกันดูนะฮะ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะปล่อยแล้วครับก็รอติดตามกันนะฮะอย่าเพิ่ง say no นะฮะ
ในสุดวันนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จแล้วคร
เยั
บ ที่ไร่กุสุมาครับมันมากครับ
้ สำหรับใครที่สนใจนะฮะมาจังหวัดสระบุรีนะฮะมาที่ไร่กุสุมานี้ได้นะฮะเพราะว่าที่นี่ครับมีครบวงจรครับมีทั้งกิจกรรมสนุกสนุกมีทั้งร้านอาหารอร่อยอร่อย
อาหารอาหารอร่อยอร่อย
ที่พักสะดวกสบายอ่าแล้วก็วิวบรรยากาศสวยงามมากจริงๆก็ใครที่ว่างๆนะก็มาเที่ยวกันได้ครับที่ไร่กุสุมาครับ
yeah
แต่ว่าตอนนี้ ก็
พวกเราอ่อน
ไม่ไหวแล้ว
เปรี้ยเพลียแรงมากแล้วครับอยากอาบน้ำอยากนอนพักแล้วครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปที่พักเราเลยดีกว่าก็เดี๋ยวตามมาดูกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะฮะวิว
โอ้เย้ถึงแล้ว
เป็นไงบ้างถึงแล้วที่พักของเราเด็ดเปล่า
yeah สุดยอดอ่ะ
ใช่
อากาศร่มรื่นมากเลยครับ เย็นสบายผมชอบมากนะครับบรรยากาศแบบนี้แต่ว่าตอ่นนี้
ใช
ผมเหนื่อยนะครับอยากไปดูห้องนอนที่พักของเราแล้วว่าข้างในมันจะเป็นยังไง
อ๋อเหนื่อยแล้วเหรอ โอเคครับงั้นพวกเราทั้งสองคนนะก็ขอตัวไปพักผ่อนกันก่อนนะเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานหนักมากๆเลยครับ
งานอะไรไป
เอา งาน Cowboy Festival ไงสองพันสิบสองอ่ะ ของอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนี่ยเขามีทุกปีโอ้
อ๋อ โอ้ยงั้นเราต้องไปพักรีบพักผ่อนแล้วล่ะ
ก่อนไปพรุ่งนี้เป็นงานคาวบอยใช่ไหม มา warm ท่าควบม้ากันก่อนดีกว่า
โอ้ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวไปขายหน้าเขา one two three โอปปะกังน้ำสไตล์
เถลไถลสัปดาห์นี้พบกับสองหนุ่มสุดหล่อคาวบอยโซ่และไบรท์
สัปดาห์นี้เรามาที่จังหวัดสระบุรีมาเป็นคาวบอยครับ อย่าลืม